หนักไหม
ไม่
ไม่หนักเหรอ งั้นยกไว้หนึ่งชั่วโมง ของบังลมแต่ว่าบังลมผมยังไม่ถ่ายหรอกอืมประมาณนี้ สวยไหม
ไม่
ไม่คนอะสวยไหม เออ
อันนี้จะเป็นซุปเปอร์โอเพ่นทรงแว้นนะเป็นไงสุดไหมเออแล้วก็จะมี
นึกว่า
ปั้นบักทองเผือกใหม่ทรงเชงนะเนี่ยจะมาอัปเดตให้คนดู สวยไหมเออบอกเลยว่าคลิปนี้สุดแน่นอนเป็นโปรเจกต์สามแสน sub
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
ก็แบบว่าเราสามแสน sub แล้วใช่ไหมวันนี้เราก็มีโปรเจกต์ใหญ่ไว้ก็คือเราจะทำซุปเปอร์โอเพ่นก่อนนี้เลยก็ กล่าวสวัสดีครับผู้ชมทุกคนนะนี่ก็พบกับผมนักไอ Channel วันนี้เราก็จะมารีวิวน้องใหม่ของเรานะครับก็คือไม่ไม่ใช่น้องใหม่หรอกก็คือรถโอเพ่นที่ผมกำลังปั้นอยู่ตอนนี้ แรมคันนี้เห็นไหมนี่นี่นี่เราจะทำซุปเปอร์โอเพ่นแบบนี้นะครับนี่สวยไหมโอเคงั้นโปรเจกต์นี้เราไปเริ่มกันเลยก็ นี่เลยนี่คือโปรเจกต์สามแสน sub นะทุกคน เป็นไง เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าอันนี้เป็นรถคันไหนเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันนี่คันนี้ จำได้ไหมบักแฟนต้าอันที่ผมโพสขายอะแต่ว่าผมไม่ได้ขายแล้วนะ ผมเอามายำให้เป็นแบบเนี้ยเออรถทั้งคันเหลือแค่เนี้ย สุดไหมอันนี้เหลือเบาะนะเออประมาณนี้แหละเนี่ยมาดูมาดู วันนี้ผมก็จะมา รีวิวโปรเจกต์นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีน้องๆอยากทำตามแล้วแบบเออไม่รู้จะเริ่มยังไงเนาะต้องทำอะไรบ้างนี่มาดู อันนี้คือส่วนหนึ่งนะที่ผมเอามาทำอ่ะ แต่ว่ามันจะมีแฮนด์แฮนด์หมอบ แล้วก็อะไรบ้างมีถังถังมิเนียมแล้วก็จะมีท้ายโอเพ่นนี่เห็นไหม ทรงก็จะประมาณนี้คือแบบรถโคตรต่ำอ่ะเป็นทรงหมอบเลยนะ ตอนนี้มันก็เริ่มขี่ได้เลยใส่แฮนด์ ไม่ใช่ มุกมุกเนี่ยประมาณเนี้ยแฮนด์ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย สุดไหมเออ เนี่ยคันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ซุปเปอร์โอเพ่นแบบนี้ที่ผม อันนี้ผมทำไว้ประมาณกี่ปีละ
สาม
เออเหรอ ตั้งแต่ผมวาดรูปอะใช่ไหม คันนี้นะบอกไว้ก่อนว่าผมดับเองกับมือนะคันเนี้ยถ้าใครแบบจำได้ตอนที่ผมวาดรูปแรกๆอะตอนที่ผมแบบเริ่มทำ YouTube ผมก็วาดรูปเนาะ วาดรูปต่อมา ผมก็ซื้อบังเงินนี่บังเงินจอดอยู่นั่น อันนี้เป็นรถคันแรกนะแล้วผมก็ทำมาเรื่อยมาประมาณปีกว่าแล้วก็ได้รถประมาณกี่คันหกเจ็ดคันนี่เลยเนาะแล้วก็สองแสน sub ผมก็ทำการจัดกระบะกระบะซิ่งอ่ะแล้วก็สามแสน sub ผมก็จะทำโปรเจกต์นี้ ซุปเปอร์โอเพ่นแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนี้นะเพราะว่าอันเนี้ยเขาทำลงสนามเว้ยแต่ว่าเราเป็นสายแบบเด็กแว้นเออว่าง่ายๆแบบ ขยะประมาณเนี้ยขยะสังคมอ่ะเออแบบคนชอบพูดเนาะเวลาลงคลิปแบบอยู่เพจอ่ะเออเพจดากอายนี่นะ ก็ไปอ่านดูนะเออ แต่ว่าผมไม่ถือสาหรอกมันก็แบบอืมก่อกวนจริงเนาะเนี่ยมาดูโปรเจกต์คันนี้ดีกว่า คันนี้นะผมเอาไปที่ร้านช่างโจแล้วก็ให้ช่างโจแบบชำแหละแผงคอตอนนี้เอาไปกลึงตัดให้มันแบบเป็นแบบแผงคอตัดเออแล้วก็ เออเอาไปทำอยู่โช้คก็เอาไปเซตใหม่แล้วมาดูตรงนี้โครงที่เหลือนะผมทำการตัดท้ายหมดเลยนะเนี่ย ตรงนี้นะมันจะมีแบบพวกโครงท้ายเนาะแต่ว่าเราทำการตัดเราไม่ได้ตัดเองก็คือช่างโจอะตัดให้เออนี่ประมาณนี้กิ๊บเลย อันนี้คือช่างโจมาให้ผมทำสีนะเดี๋ยวผมถอดให้ดูไหม นิดนึงแล้วกัน ท้ายตัวนี้นะผมจัดมาอยู่ที่ราคา สองพัน นี่ประมาณนี้อันนี้คือท้ายสองพันนะครับ ท้ายตัวนี้มันก็ได้แค่ท้ายนะถ้าซื้อถังก็ประมาณพันกว่าบาทเนาะแล้วก็มีแฮนด์แฮนด์ก็ราคาเก้าเก้าร้อยเออ โอเคมาดูตัวนี้ ตัวนี้เราก็ตัดออกเยอะอยู่นะที่แรกมันจะมีท้ายมีสองจุดใช่ไหมประมาณนี้เลยมั้งผมก็จำไม่ได้เนาะเดี๋ยวดูใกล้ๆแล้วกันนี่มาดู ก็กิ๊บๆประมาณเนี้ย เป็นไงงานดีไหม ช่างโจจัดให้อ่ะครับด้านหน้าก็ตัดออกนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการเก็บสีนะคันนี้จะทำแบบ clean ๆสวยๆนะแบบซูเปอร์ไม่ใช่เขาเรียกว่า open ทรงแว้นใช่ไหมทรงแทน open เอ้ยแว้น open เออนั่นแหละประมาณนั้นก็ประมาณนี้นะสำหรับคันนี้เดี๋ยวมีน้องๆสงสัยว่าทำไมพี่ไม่อัปเดตเลยเออสำหรับรถ โอเพ่น โปรเจกต์ สามแสน sub รอชมครับบอกเลยว่าสุดแน่นอนคันนี้แล้วก็หล่อด้วยนะนี่มาดูนี้ คือบักทองเผือกก็มีโปรเจกต์ใหม่นะนี่เห็นไฟไหม ทีแรกเป็นโปรเจคเตอร์แต่ว่าเราเปลี่ยนแล้วเราจะทำแบบเช่งเต็มระบบ มาใส่ให้ดูแล้วกันนิดหน่อย คือไหม ไม่มีไฟมันก็คืออยู่นะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่ามันจะลงตัวไหม ผมว่ามันน่าจะได้อยู่ สาเหตุที่ผมไม่ใส่เพราะว่ามันเปลืองไฟเว้ยเวลารถเชงอ่ะเวลาวิ่งแล้วไฟมันชอบตกนะเพราะว่ามันกินไฟเยอะเอออย่าไปหาใส่กันนะรถเชงอ่ะ ผมละใส่คนเดียว ช่องอื่นไม่ไม่ใส่นะแต่ผมใส่คนเดียวเออแล้วก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูโครงดีกว่าคันเนี้ยคือผมจะทำการตัดยกสุดแล้วก็ทำโครงสีแบบเนี้ย อืมมามาดูมาดู จะทำสีแบบลายถุงหรือเปล่าแบบเนี้ยเออถ้าใครอยากรู้นะวิธีการทำแบบเนี้ยเดี๋ยวผมมีสอนนะผมก็สอนแล้วเนาะการทำเนี้ยเดี๋ยวไปดูโครงดีกว่าว่าสวยขนาดไหนไป ตามมาดีกว่า นี่กำลังทำบ้านใหม่ครับเห็นไหม กำลังพังบ้าน ทำบ้านใหม่ อันนี้จะทำเป็นที่จอดรถกระบะซิ่งนะเพราะว่ามันไม่มีที่จอดไงรถเราเยอะนู่น มองไปดิ ล้นบอกเลยล้น มาแล้ว โอเควันนี้เราจะให้คนหน้าบูดมายกรถนะครับมาดูกันว่า ซุปเปอร์โอเพ่นคันใหม่ของเราจะหนักขนาดไหนเนาะเธอลองยกดิ ยกได้ไหม เอามานี่เลนอ่ะ อ่า สาม สองหนึ่ง หนักไหม
ไม่
ไม่หนักเหรอ งั้นยกไว้หนึ่งชั่วโมง หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาหนักไหม
ไม่หนัก
เอายกโอ้วางทำไมไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลย โอเคเดี๋ยวลองยกขึ้นมาให้ดูรายละเอียดดิไม่หนักอ่ะ ไม่จะให้ดูเฉยๆยกยกเรา อันนี้ก็คืองานที่เราเอาไปทำที่ร้านช่างโจนะครับก็จะทำการตัดตรงนี้ออกตัดตรงนี้ออกแล้วก็ตัดตรงนี้ออก <laughs> เอาไม่ใช่แล้วเห็นหน้าตาแว่นๆแล้วก็จะทำการตัดตรงนี้ออกมันจะมีโครงนะจริงอ่ะจะมีโครงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้หรือเปล่าเออสามจุดไหม หนักไหม
ไม่นะ
ไม่หนักหรอกกล้ามใหญ่อยู่นู่น โอ้ นักเลงนั่นนี่กล้ามใหญ่ด้วยโอเควางวางวาง เดี๋ยวดูชิ้นอื่นดีกว่า ถังตัวนี้จะเป็นถังร้อยยี่สิบห้านะครับเป็นของบังลมแต่ว่าบังลมผมยังไม่ถ่ายหรอกอืมประมาณนี้ สวยไหม
ไม่
ไม่คนอ่ะสวยไหม
君の虜にな
นึกว่าไม่สวย โอเคโอเคของนี้ของนี้
ว่าไง
ของนี้ของนี้จะเป็นโครงเชงนะครับโครงเชงแค่ไล่เบาตรงนี้นะจะทำย่นสุดอันนี้จะยกได้ไหมมาดูกันว่าจะยกได้หรือเปล่า ไหวไหม วู้ไม่ธรรมดาเว้ย อันนี้ให้เวลาสามสิบวิอ่ะจริงจังจริงจังเร่ง speed หนึ่งสองสาม อยากจะบอกว่าสีมันยังไม่แห้งนะติดเสื้อมันแล้วนะ อ่ะล้อเลย อันนี้ยังไม่แห้งสนิทนะครับเดี๋ยวผมจะทำการใส่บักท้องเผือกบักท้องเผือกโฉมใหม่อ่ะบอกเลยว่าสวยแน่นอนเก็บแบบกิ๊บๆรถเชงเนี่ยตัดโค้งด้วยอันนี้คือตัดโค้งแล้วนะแล้วก็เชื่อมใหม่อืมประมาณเนี้ย มาดูด้านหลังแล้ว เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ที่จริงมันจะโผล่มาประมาณนี้เนาะเราก็ทำการตัดแล้วก็ดามใหม่ทำให้มันแบบเป็นรถเชงแบบใช้งานดันโลเนาะคันเนี้ยอืมก็ต้องแบบทนๆหน่อยน้องๆแบบเผื่อจะขี่สองคนประมาณนี้เนาะ รถเชงใครพาขี่สองคนเนาะ อันนี้จะเป็นงานสีดำผมทำใส่ เค อาร์ นะ เค อาร์ มันต้องแบบคีนๆเนาะ คือ เค อาร์ ผมไม่ได้แบบจะทิ้งนะผมว่าจะเก็บเงินแล้วก็ทำแบบโปรเจกต์ให้มันจบๆอะประมาณ สองหมื่น กว่าบาทหรือ สามหมื่น หรือเปล่างบในการทำเครื่อง โอเคอันนี้ก็จะเป็นท้ายหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นไงสี อันนี้เป็นสีของซามูไรนะครับแล้วก็ผสมกับเลแลนด์แล้วก็จะเป็นแลกเกอร์ สอง เค คือที่ผมทำสีแรกๆนะผมไม่ได้ใช้แบบพวกซามูไรนะแบบ สอง เค ประมาณเนี้ยแล้วก็ลองใช้ดูแล้วมันติดใจไงมันทนอ่ะถ้าเป็นสีพวกแลกเกอร์ธรรมดามันก็จะแบบไม่ค่อยทนลอกง่ายแล้วก็แบบถลอกไวแต่ถ้าเป็นแลกเกอร์ สอง เค ก็ เราดูกันว่ามันจะรอดไหม น่าจะรอดอ่ะอันนี้ก็เป็น กระป๋องเดียวนะกระป๋องละสามร้อยอ่ะประมาณนี้ สวยไหม อันนี้จะเป็นถังร้อยยี่สิบห้าผมก็ทำลายถุงบอยเนี่ยดูใกล้ๆสีส้มนะนี่ไม่ไม่ใช่สีแดงนะแต่มันเข้มหน่อย สีส้ม อันนี้สีแดงต่างกันไหม อืม
ไม่ต่างกันมาก
ต่างกันมาก เอ้ยไม่ไม่มาก มันเป็นสีร้อนด้วยกันเนาะ คันนี้ผมก็จะใส่บังลมที่ผมกำลังปั้นจะเป็นรถคันสีส้ม ทีแรกว่าจะไม่ทำหรอกแต่ว่ามัน มันมีปัญหานิดนึงเว้ยก็คือแบบมันจะเป็นฝุ่นเนาะถ้าเราทำเองอ่ะมันจะเป็นฝุ่นๆดูใกล้ๆเลย เห็นไหมมันมันจะไม่เนียนนะมันจะเป็นตุ่มๆเราก็เลยแบบ เก็บรายละเอียดโดยการเอาแบบลายถุงดีกว่า จะได้แบบไม่เนียนกิ๊บมันก็ไม่เนียนอ่ะเออก็เลยทำเป็นรกๆเนาะ ประมาณนี้แหละ อืม อันนี้ก็จะเป็นโครงที่เราทำ มันก็แห้งระดับหนึ่งแล้ว แต่มันยังไม่แข็งแรงเลยพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ประกอบนะ เดี๋ยวรอชมตอนประกอบแล้วกัน โอเค เดี๋ยวแผงคอนี่ผมไม่ได้ถอดนะ เฮ้ย ได้ว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูว่า แต่ละขั้นตอนผมทำอะไรบ้างนะ คือเนี่ยสีติดมืออยู่เลยทำเองกับมือนะ มาดูความเงาหน่อย อ๋อ จะเดินแบบอ่ะ ได้ไหม
นี่คือมงกุฎ
เออไม่ไม่ไม่เสียงดีกว่าอ่ะดูความวิบแล้วกัน
ไม่วิบเลย
ไม่วิบ
มัน
มันวิบอยู่ในลอง อ่าแป๊บๆดู
วิบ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 
ไม่ใช่ละ โอเคก็ประมาณนี้ อืม งานของเราก็นะครับ โปรเจกต์สามแสน sub ใช่ไหม
อือฮึ
จะขี่ด้วยไหม ขี่เดี๋ยวให้แฟนขี่ซุปเปอร์โอเพ่นนะคันเนี้ย นี่คันนี้ บอกเลยว่าสุดแน่นอนคันเนี้ยฝากติดตามด้วยสำหรับบักแฟนต้าโฉมใหม่สามแสน sub เราจัดให้ชมแน่นอน แล้วก็ บักทองเผือกโฉมใหม่ วี สาม หรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ผมจะไม่ทำ วี สาม นะก็คือแบบ จะทำเป็นให้เรียกว่าบักทองเผือกเหมือนเดิม แต่ว่าผมจะปั้นบักทองเผือกใหม่ประมาณเนี้ยดูใกล้ๆแล้วกัน งานซีถุงนะครับ ก็คือเอาถุงอะมาแปะ ถ้าใครอยากดูวิธีการทำนะครับ แนะนำให้ไปดูคลิป ที่ผมทำฝาแข้งบักทองเผือกอะ เนี่ยทำแบบนี้เลย แต่ว่าแนะนำนะจะให้งานดีๆต้องเป็นแบบ เคลือบเงาแลกเกอร์ สอง เค ของซามูไรนะครับ หรือจะเป็น สอง เค อะไรก็ได้ ข้อดีของ สอง เค ก็คือมันกันน้ำมันไว้ทุกคน อืม ไปแล้วปิดคลิปหน่อย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ไปยืนหน้าฉันแล้วก็รายงานนะ <laughs> ไปแล้วจุ๊บจุ๊บ บิว ไปไหนอ่ะ มายกของดิ